สวัสดีครับพี่น้องครับ มาฮอดใหม่ๆ เลยมื้อนี้ ว่าแต่มาฮอดทุ่งไฮ่ทุ่งนา ก็ได้มีโอกาสเข้ามาถ่ายให้พี่น้องได้อัปเดตความเคลื่อนไหว ไปฮอดไสได้ต้นไม้ใหญ่กล้าหน้าบานได้ส่ำใดแล้ว มื้อนี้อยู่โคกหนองนา บ้านสวนป่านางานเดียวนะครับ คือเก่าคือเดิม ได้มีโอกาสกลับคืนถิ่นอีกเทื่อหนึ่ง มาเยี่ยมมายามเพิ่น โดนๆ จั่งได้มาเทื่อหนึ่ง รู้สึกว่ารอบนี้สิ 2 เดือนพี่น้อง จั่งได้กลับได้ต่าวมา คิดฮอดกันพอสมควร ก็ต้นไม้ก็เด็กน้อยก็มาตัดหญ้าตัดยุงให้แหน่หลายเติบไปละ มื้ออื่นจั่งสิเอาอีกรอบหนึ่ง ตัดอีก ว่ามื้อนี้มาฮอดก็ช่วงบ่ายช่วงหยังเข้าไปแล้วนะครับ เริ่มสิเป็นอุโมงค์แล้วพี่น้อง ถึงความจริงแล้ว ถึงความฝันแล้ว คืออยากให้เป็นแนวใดก็ปรุงก็แต่งเอาครับ ผู้เฮ็ดใหม่เฮ็ดรุ่นก็ได้ คือของผมนี่อาจสิบ่มีแบบมีแผนพอปานใด คือช่วงผมเฮ็ดน่ะ มันช่วงที่กำลังบูมกันใหม่ๆ นะครับ กำลังเป็นกระแสกันใหม่ๆ ช่วงปี 62 ช่วงนั้นกำลังกฎหมายใหม่กำลังแก้ออกมา พวกพี่น้องบางคนก็บ่ทันได้เฮ็ด คือมาเริ่มก็ด้วยจินตนาการล้วนๆ เลยพี่น้อง เฮ็ดไป คิดไป อันใดมันพอแก้ไขไปได้ก็แก้ไขไปนำ อันใดแก้ไขบ่ได้ก็ส่วนน้อยนะครับ ก็พอไหวอยู่ พอไปได้อยู่ ต้นไม้ก็ใหญ่ได้เติบนะครับ 5 เมตร 6 เมตรแล้ว ส่วนมากอยู่นี่ผมสิเอาต้นมะฮอกกานีนะครับ มาลงแจมๆ กับพะยูงแหน่ หลายอย่างนี่ครับ เกือบ 50 ชนิดเอามาลงอยู่นี่ ไม้พื้นถิ่นแหน่ เกิดขึ้นเองนำ คิดหยังบ่ออก ช่วงแรกๆ ก็ลงกล้วยไปก่อนครับ ตอนนี้ก็ยบเบิดแล้วล่ะ ถึงวาระเพิ่นต้องไปแล้ว ก็เหลือแต่ต้นไม้ เป็นฮ่มเป็นเงาหลายเติบแล้วพี่น้อง ปีนี้ก็ส่ำนี้ ปีหน้านี่คือสิได้ย่างในฮ่ม ย่างในอุโมงค์เลยล่ะผมว่า โอเคขึ้นหลายเติบอยู่ ต้นไม้ก็งอกงาม เจริญเติบโตดีพอสมควร หลายสิ่งหลายอย่าง คนบ่ได้อยู่นำ ฝากลูกฝากหลานเขาเบิ่งอยู่นำหมู่นี้ครับ มีผู้ดูแลให้เล็กๆน้อยๆ เขาก็ยากเวียกเขานำ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่เลยล่ะครับ สำหรับคนตั้งความหวังไว้ รู้สึกว่าช่วงที่มาเฮ็ดแรกๆนี่ ผมสิแบกความหวัง แบกฝันมาเต็มบ่าล่ะครับ ช่วงแรกๆนี่คือความตั้งใจอีหลี ความตั้งใจจริงอีหลีที่อยากสิเฮ็ดแบบนี้ ถึงแม้ว่าสิถืกแรงต้านแหน่ จากผู้เฒ่าผู้เพิ่นอยู่แถวนี้ เพิ่นบ่เคยเฮ็ดเคยทำนะครับ แปลกอกแปลกใจ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมาเฮ็ดแบบนี้ พ่อแม่กูเคยถางป่าออกเพื่อสิเฮ็ดนา แต่ว่าสิมาปลูกป่าใส่นากู อิหยังประมาณนี้แหละครับ ก็ได้ความบ่ได้อยู่ในวิถีของเขามาแต่ดั้งแต่เดิมนะครับ นาแปลงนี้ก็เพิ่งสิผ่านมาชั่วอายุคนหนึ่ง รุ่นพ่อล่ะครับ เพิ่นมาบุกเบิกไว้นี่ ก็ได้ปันกันผู้ละหลายไร่เติบอยู่ อ้ายน้องห้าหกคนก็ได้ผู้ละ 30 20 30 ไร่ ก็ถือว่า โอ้ เพิ่นเฮ็ดไว้หลายครับ ถึงเป็นความตั้งใจและความตั้งใจอันแรงกล้าล่ะครับ ของผมที่สิสานต่อเพิ่น ให้มันประสบความสำเร็จ ให้มันอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ สมอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ท่งอยู่ท่า คิดอยากอิหยังก็ให้มีแนวกินเบิดซุอย่าง ความตั้งใจก็ประมาณนี้ล่ะครับ ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้ว เบิ่งฝั่งทางนั้นครับ ฝั่งปลูกก่อน ต้นไม้ตอนนี้ก็อึมครึมขึ้นหลาย เริ่มสิปลายชนกัน เริ่มสิได้ฮ่มได้เงาแล้ว ความถี่ความง่างบ่ต้องอยู่ในตำราแล้วครับ จัดการเนาะ ปลูกแบบใดที่เฮาอยากปลูก ยัดลงไป ทั่งมันลงไป ต้นกะพีนางนวลครับ เอาออกมาจากต่างถิ่น สั่งมา มาปลูกเบิ่ง ก็เจริญเติบโตดีพอสมควรอยู่ครับ เริ่มตั้งต้นตั้งโตได้แล้ว ที่แน่ๆนี่ ที่แปลกหูแปลกตาขึ้นหลายก็คือมะฮอกกานีกับต้นพะยูงล่ะครับ แซงกันขึ้นสองต้น รู้สึกว่าสิปลูกถี่อยู่พี่น้อง ปลูกถี่อยู่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ บ่คิดว่าสิแผ้วสิถาง บ่คิดว่าสิตัดสางออกเด้ผมนะ ถ้าอนาคตข้างหน้า ถ้ามันถี่ก็ปล่อยมันถี่จั่งซี้ล่ะครับ คือจุดประสงค์หลักของเฮาน่ะก็คือปลูกเอาฮ่มเอาเงามัน บ่ได้ปลูกเอาเนื้อไม้ไว้ขายไว้จำหน่ายอิหยังดอก แต่ว่าก็บ่แน่เด้พี่น้อง เผื่อมื้อใดวันหนึ่งมาเกิดมันเป็นกระแสมา ไม้อันนั้นดังเด้อ ไม้นี่ดังเด้อ คืออยู่นี่ปลูกเบิดทุกชนิดนะครับ คือสิจับกระแสนำเพิ่นทันอยู่ ผมว่า ชนิดหนึ่งก็บ่ต่ำกว่า 100 200 ต้นล่ะครับ ก็มันคือว่าล่ะพี่น้อง ว่าบ่หวังก็ เฮาก็บ่ปฏิเสธผลตอบรับที่มันสิตามมา อันใดพอตัดพอสางออกได้ คันเป็นราคงราคาแหน่ เฮาก็เอาออกครับ ใหญ่หลายครับ ใหญ่หลาย คันนาคันนี้ก็เกือบ 200 เมตรครับ ต้นไม้ใหญ่เบิด บ่มี คือสิบ่ได้สามอีกพี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูกถี่ไว้ก่อนไงครับ ต้นใดบ่ใหญ่ ธรรมชาติเพิ่นจัดสรรกันเอง เฮามีหน้าที่ปลูก ปลูก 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 ปลูกลงไป เอาฮ่มเอาเงาไว้ก่อนนะครับ อิหยังข้างหน้าจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง ถ้ามันบ่จบบ่งามมาคือจั่งใดก็ปล่อยเพิ่นไว้นี่ล่ะพี่น้อง คือสิบ่อันนี้เพิ่นดอก หลายสิ่งหลายอย่างผ่านมา ล้มลุกคลุกคลานมา เฮ็ดมาถึงมื้อนี้ก็โอเคพี่น้อง ชื่นอกชื่นใจ สำหรับผู้มักหัวใจสีเขียวทุกๆคนนะครับ กะบ่ทันถือว่าประสบความสำเร็จหรอกพี่น้อง กะมาปานนี้แล้ว จักสิเอิ้นว่าจั่งใด มันความอิ่มอกอิ่มใจเนาะพี่น้อง มันบรรยายเป็นอิหยังบ่ได้ บรรยายเป็นตัวหนังสือก็ยาวโพด <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับ ทั้งพุ้นก็ได้ ทั้งคันแทคันนี้ คันนาทั้งหมดน่ะ ห้าคันครับ ห้าคัน คันหนึ่งก็ 200 กว่าเมตร ก็คือสิหลายเติบอยู่ต้นไม้ บ่เคยนับจักเทื่อ มีแต่ปลูก ปลูก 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 ยัดลงไปเลย ต้นบักหุ่ง ปลูกแต่พร้อมต้นไม้พุ้น 2 ปี 3 ปี กลับมาปีนี้ก็ยังงามอยู่คือเก่า มันได้กินตลอดตั๊ว ต้นบักหุ่งมันอายุยาวเติบอยู่ตั๊ว ผมว่า นี่แหละครับ สำหรับโครงสร้างก็เรียบร้อยเบิด ขุดคลองรอบไฮ่รอบนาเบิดแล้วพี่น้อง จบข่าวแล้วปีนี้ ปีหน้ามามีแต่ปลูกอย่างเดียว อันใดมันบ่พอก็เอามาแทรกมาเสริมขึ้น คืออนาคตข้างหน้านี่ความตั้งใจของผมว่าสิลงไผ่ ลงไม้ไผ่นะครับ ลงไม้ไผ่ใส่กันกับเหง้าไม้นี่ละ หม่องใดมันว่างผมสิลงเลย ไม้ไผ่หยังกะอย่า ผมบ่ได้เลือกสรรว่าไผ่นั่นไผ่นี่ ไผ่กินซุม ไผ่อันนี้ บ่ได้ต้องได้ติเพิ่นหรอกว่าแต่เป็นไผ่ครับ เอามาลงให้มัน ครึ้มใส่กันนะ บ่ให้มันพื้นที่มันสูญเปล่า ผมว่าคือสิหากินคนละระดับอยู่กับต้นไม้ ต้นไม้เฮายาก รากอาจสิอย่างเลิก ต้นไผ่เพิ่นสิหากินตื้น เพิ่นก็สิ คือสิพออยู่นำกันได้อยู่ดอกผมว่า คือต้นนี้ก็เอามาปลูกแต่ช่วงระยะแรกๆ ครับ ไผ่กิมซุง ออกหน่อออกหยังพอได้กิน สับกินหลายเติบเลยล่ะ นี่ครับ คลองรอบพื้นที่ เวลาน้ำมาก็สิประมาณนี้แหละครับ จากฝั่งทางนั้น อีกฝั่งหนึ่งก็มันติดกับเพื่อนบ้านแหน่ ก็ปลูกคือกันนะครับ เครือเถาวัลย์บ่ได้ค่อยเข้ามาดูแล บางทีก็สู้เครือสู้เถาวัลย์บ่ได้ ก็หย่อ เฮ็ดให้ต้นไม้บ่เจริญเติบโต จะเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะครับ คนดูแลให้ บางเทื่อหลานมันก็ภารกิจมันก็หลายเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ซุมื้อยังเฮ็ดยาก เดี๋ยวก็น้ำท่วม เดี๋ยวก็น้ำแล้งอยู่ พอส่ำนั้น เห็นใจอยู่ ก็ลางเทื่อเขาก็มาตัดมาสางออกแหน่ ตามกระเยิมนะครับ เฮ็ดได้เท่าที่เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้ก็คือปล่อยว่างเว้นไว้ นี่คันแทคันที่ 1 กับคันที่ 2 ครับ ที่ผมย่างอยู่ตอนนี้ก็คือย่างมุ่งหน้าไปทางคันแทคันที่ 2 นะครับ คันแทไอ้ตัวต้นไม้ที่ปลูกไว้ก่อนนะครับ นี่แหละครับ นี่คันแทที่เฮาผ่านมาเมื่อกี้นี้ คือที่นาของผมนี่มันเป็นที่นาขวางตะวันเลยครับพี่น้อง บ่แม่นที่ปลูกต้นไม้เป็นไปตามแนวตะวันตกออกอิหยังบ่แม่นนะครับ ขวางตะวันเต็มๆ เลย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ รอเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด บางเทื่อมันอาจสิเป็นผลดี บางเทื่อมันอาจสิเป็นผลเสีย เฮาก็น้อมรับล่ะครับ เพราะว่าพื้นที่มันเป็นจั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดบ่ได้ ก็ต้องปลูกไปตามนี่แหละครับ มันเปลี่ยนแปลงแล้วมันเฮ็ดยาก ค่าใช้จ่ายมันสูงแฮง หญ้าคงหญ้าคาปีนี้ก็เลยตัดน้อยลงแล้วครับ แต่ก่อนหญ้าคาท่วมหัวแถวนี้ ปีนี้ต้นไม้มันคุ้ม มันอึมครึมเบิดแล้ว คุ้มมาเบิดแล้ว ก็งานก็ ผมว่าคือสิอนาคตต่อไปข้างหน้าคือสิน้อยลงแล้วครับ คันแทส่วนมาก ผมสิใช้สันแข็งเป็นตัวกำหนดเด้อพี่น้อง นี่คือจั่งซี้ ใส่พื้นดินเก่าแล้วก็เอาผ้าเอาหยังมารองแหน่ให้น้ำเพิ่นไหล น้ำมันหลายครับพี่น้อง อยู่นี่น้ำนาแอ่งกระทะ แก้ไขบ่ได้ มันเป็นไปตามธรรมชาติของเขา เฮาสิไปดัดไปแปลงไปปรุงไปแต่งหลาย มันก็เบิดเงินหลาย คือเฮาบ่ได้มีทุนมีฮอนขนาดถึงครับว่าสิไปพลิกแผ่นดินเปลี่ยนแปลงอิหยังขนาดใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ส่วนที่มันโยดมันพังลงก็เดี๋ยวจั่งแก้ไขกันครับ บ่แน่ผมอาจสิเอาไผ่เอาต้นไม้เอาหยังมาปลูกชิดๆ ถี่ๆ ไว้ก็ได้ ทีแรกดินเหนียวนึกว่ามันสิ ความเสียหายมันสิน้อย แต่ว่าก็น้อยอีหลีล่ะครับ ส่วนมากก็มันสิมีแหน่เล็กๆน้อยๆ ที่มันโยดมันพังลงก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ เรื่องธรรมดานะครับ ของการขุดพื้นที่ เอาดินเก่า เอาดินใหม่ขึ้นมาโปะหน้าดินเก่า มันก็บ่ทันอยู่ตนอยู่โตนะครับ ฟ้าฝนมาก็ธรรมดาครับ ก็เสียหายเป็นบางส่วนก็พอรับได้ครับ ส่ำนี้ โอเคอยู่ นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศฟ้าหลังฝน ฝนเพิ่งตกลงมาเช้าใหม่ๆ บางหั้น ผู้ข้าก็เลยถือโอกาสว่า โอ้ มันครึ้มมันอันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะ พอได้เซาคิดฮอดคิดถึงกัน อิหยังประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ คันแทคันใหม่ที่ผมป้านคันคูขึ้นปีนี้นะครับ ป้านคันคู ฝั่งทางขวามือของพี่น้องนี่สิเป็นดินแดนของหลานนะครับ ของหลานก็ได้คุยกันกับพ่อกับแม่เขานะครับ เพราะว่าบ่คุยบ่ได้ ต้องถึงพ่อถึงแม่เขาคุยกันเรียบร้อยแล้ว เขาก็อนุญาตให้เฮ็ด เพราะว่าผมบ่ได้รับประโยชน์ตรงส่วนนี้โดยตรงนะครับ เพราะว่าเขาน่ะมันมีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องคันแทขาดทุกปีทุกปี ผมก็เลยว่า เออ เอาจั่งซี้ซะสู เฮาสิเป็นคนขุดให้ ปลูกต้นไม้ของเฮาฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งโตสิปลูกหยังก็ปลูก โตมักไม้กิน โตก็ปลูกไม้กิน มักไม้ป่า โตก็ปลูกไม้ป่า อิหยังประมาณนี้แหละครับ ก็ส่วนหนึ่งผมก็ปลูกไว้ให้เขาแหน่อยู่ดอก หลายเติบอยู่ ซุมไม้ป่าก็ได้ เพราะว่าปลูกไว้หลาย ย้านมันหึม ย้านมันหงำเข้าเขา ก็บ่กล้าปลูกหลายแล้วครับ เพราะว่าเขาก็ยังบ่ทันถึงอยู่ เขาตัดสินใจยังบ่ทันได้นะครับ ช่วงนี้ คือว่าหั่นล่ะ เขาก็อาชีพเฮ็ดนาโดยตรงนะครับ คือผมนี่ มันบ่ได้กลับเข้ามาเฮ็ดนา ก็อาศัยลูกหลานผู้เขาเฮ็ดให้กินนั่นล่ะ ดูแลให้ต้นไม้ให้นำ พึ่งพาอาศัยกันไปครับ คือเขาเจ้าถืออาชีพเฮ็ดนา ผมว่าอาชีพเฮ็ดนามันบ่แม่น มันบ่น่าจะใช่นะ บ่แม่นน่าจะใช่อาชีพ มันบ่น่าจะเอิ้นอาชีพได้แล้วซุมื้อนี้ เพราะว่าเฮ็ดไปนี่ เฮาแนมไปซ้ายขวานี่มีแต่ขาดทุนเด้พี่น้อง ผมว่า แต่ว่าผมก็พยายามเว้าซื่อดอกว่า เว้าเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง เพื่อเขาคิดได้ทายออก เพื่อเขามาเฮ็ดนำกัน เฮ็ดไร่นาสวนผสมข้าว มีรายได้ตลอดปีหยังประมาณนี้นะครับ ผมก็อยากให้เอื้อยน้องเฮ็ดแบบนั้น ลูกหลานผู้เขาอยู่ประจำ เฮ็ดลองเบิ่ง คือผมนี่สิไปเฮ็ดเป็นตัวอย่าง เขาก็เชื่อแหน่เป็นบาง แม่นแล้วเพิ่นมีงานมีการเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดได้แล้ว ซั่นซี้ เพิ่นก็เว้าได้แล้ว ที่จริงเนี่ยผมอยากให้ลองเบิ่ง ผมก็เฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้ล่ะครับ อันใดที่มันเป็นอาชีพ อันใดที่มันบ่แม่นอาชีพ อันใดที่มันเป็นแต่เป็นผลกำไรได้ เฮาก็คิดเอา บอกได้เท่าที่บอกนะครับ คันใจบ่นำแล้ว คันใจบ่เอาแล้ว อย่าเพิ่งไปคะยั้นคะยอ ปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นตัวกำหนด เป็นตัวเริ่มนำพาจิตใจเขาเข้ามาเฮ็ดดีกว่า ผมว่า คือผมเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้ผมก็บ่ได้พึ่งพาอาศัยรายได้จากส่วนนี้นะครับ คือเฮ็ดไปอาศัยว่ามื้อหนึ่งข้างหน้า อนาคตข้างหน้า เฮาสิได้พึ่งพาอาศัยต้นไม้ต้นใดที่เฮาปลูกที่เฮาฝังลงไป คือปีนี้บ่ค่อยงามพอปานใดพี่น้องนี่ ปลูกปีนี้ ต้นไม้มันยังน้อยแฮง เอาเข้ามาปลูกประมาณ 300-400 ต้นนะ แต่คันนี้มันปลูกแถวเดียวนะพี่น้อง ผมรู้สึกว่ามันสิบ่ค่อยงามพอปานใด มันเป็นย้อนดิน หรือเป็นย้อนอิหยังก็บ่ฮู้คือกัน ส่วนมากสิเป็นประดู่แดงครับช่วงนี้ ว่าสิให้มันเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่มันมีสีมีสันแหน่ ก็เลยเอาเพาะประดู่แดงไว้หลายต้น เอามาลง ส่วนมากสิเป็นประดู่แดงเป็นระยะ เป็นไม้ระยะนะครับ นอกหั้นก็แจมๆ ไป มีหยังก็แจมไป หม่องใดมันหยวดมันพังลง ผมก็เอายางนาเข้ามาลง <laughs> ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมักฮึมมักหยัง ก็เลยลองเอามาลงลองเบิ่ง ก็รอเบิ่งปีหน้าครับ คือสิเห็นผลอยู่ดอก ดินนี่คันหญ้ามันเกิดขึ้นได้ ผมว่าต้นไม้มันก็ต้องใหญ่ได้คือกันน่ะ ผมว่า คือลักษณะนี้ก็คือลักษณะเดียวกันครับ กับคันที่ผมปลูกก่อนนะ แต่ 4 ปีที่แล้ว นั่นแหละครับ แบบเดียวกัน ลักษณะเดียวกัน ก็บ่ตกใจครับ ไปเรื่อยๆ เฮ็ดไป ตัวนี้ขุดแล้ว เอานำบ่ทันพี่น้อง น้ำมหาศาลเลย <laughs> ท่วมไฮ่ท่วมนา แต่ที่ตวนสาด โอ้ย บอกเขาก็บ่ทันมีเวลาเฮ็ด คาหาเงินอยู่ ก็มาเฮ็ดเอาตอนท้ายตอนหลังนี่ก็บ่ค่อยเท่าใดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ไปตามเรื่องตามราวของเขาหั่นล่ะ คันคู คันนา คันนาตัวนี้ อนาคตข้างหน้า ผมคิดว่าผมน่าจะยกเป็นร่อง ยกเป็นร่อง ในส่วนที่เอาไผ่ให้มัน เอาดินขึ้นไปถมเหง้าไผ่ที่ผมปลูกไว้ปีนี้นะครับ ยกปลูกไว้สุดแถวเลย ไผ่ตัวนี้ คันใหญ่ขึ้นมาคือสิบ่อึดกินอึดอยากดอก มีแต่ไผ่ตงลืมแล้งครับ หน่อหลายพวกนี้ ก็ พอสมมาพาควรพี่น้อง มื้อนี้เข้ามาพ้อมาพบกัน เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปไว้จักสองสามคลิป เพราะว่าถ้ากลับเมือคือสิทิ้งระยะห่างไว้เป็นเดือนสองเดือนพู้นนะครับ จั่งสิได้มาเฮ็ดคลิปอีกเทื่อหนึ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อัปเดตความเคลื่อนไหว ไปฮอดไสมาไส เป็นจั่งใด ไปจั่งใดมาจั่งใด มันโดนๆ จั่งได้มานะพี่น้อง ภารกิจการงานทางพุ้นกะรัดโตแหน่ ถ้าบ่มีคนดูแลให้เจ๊งคือกันนะพี่น้อง ใช้แต่เงินเฮ็ดอย่างเดียวนี่คือสิบ่ได้ดอก มันต้องอาศัยใจเขานำ ฝึกฝนเขานำ ให้เขาเฮ็ดนำ ทำตามไปนำ อันไหนมันดี อันไหนมันได้ผล อันไหนมันอันนี้เขาประสบการณ์เขาบางเทื่อเขาก็เหนือกว่าเฮา เพราะว่าเขาอยู่กับพื้นที่นะครับพี่น้อง เขาฮู้ว่าหม่องนั้นมันเป็นตาน้ำโจน้ำหึม น้ำมันขังมันขาดอิหยัง เขาก็เป็นคนฮู้กว่าเฮา คือผมก็ฮู้เบื้องต้นหลายเติบอยู่ดอก เพราะว่าผมก็อยู่ในทุ่งนาทุ่งนี้ ผมเฮ็ดกินทำกินมานี่ จนอายุ 30 กว่าๆ แล้วครับ จั่งได้ออกจากบ้าน หาเงินหาทอง ในใจละคิดว่าสิเปลี่ยนแปลงตั้งแต่พุ้นละ แต่สมัยแต่กี้ละครับ แต่ว่ามันยากนำการดำรงชีวิตอยู่ มันบ่ทันอยู่ตนอยู่โตพี่น้อง หาเงินหาทองซะก่อน คิดได้ทายออก ผมก็มักอยู่แต่ใดล่ะพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ๆ ที่อยู่เบื้องหน้าพี่น้องนะ ฝีมือผมปลูกไว้เบิดเลยนะ เกือบ 30 ปีแล้วครับ ปลูกตั้งแต่อายุ 20 คือความบ้าบ่ฮู้ว่าอิหยังแหน่ ปลูกนำๆๆๆๆ ลงไป เหลือต้นไม้อยู่นี่เกือบ 20 ต้นพี่น้อง ต้นประดู่กับต้นสัก ต้นสักเหลืออยู่ต้นหนึ่ง <laughs> ว่าปลูกง่ายๆ บ่แม่นเด้อต้นสักนะ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของเฮานำ เฮาปลูกง่าย ปลูกไปทั่วทีปทั่วแดนก็บ่ได้การคือกัน มันค่อนข้างสิน้ำมันสิน้ำหลายแหน่ ของเพิ่นเพิ่นมักโคกแหน่นะ คือต้นประดู่แดงนี่ครับ เอามาปลูก เห็นต้นสิคือๆ แหน่ ย่างเข้ามาใกล้สิฮอดหม่องที่พักอาศัยแล้ว เห็นต้นสิคือๆ แหน่เลยพี่น้อง ดินมันสิงามบ่หม่องคนอยู่ มันแต่ใกล้หม่องแสงไฟแหน่ มันอยากมีผลแหน่พี่น้อง อยากงามอยู่ โอเคอยู่ คือจั่งซี้ สิได้มาสามมาแปะใหม่อยู่พี่น้อง มันรู้สึกว่าสิตายไปหลายเติบอยู่ ต้นตะเคียน ตะเคียนทอง ตะเคียนทองสลับกันไป แต่หลักๆ นี่ผมสิลงประดู่แดงไว้ตัวนี้ ลงไว้เบิ่งมันสิไหวบ่ สู้ไม้อันนี้เขาได้บ่ สู้ไม้ที่เคยลง เพราะว่าประดู่แดงที่เอามาลงรุ่นแรกๆ นะครับพี่น้อง มันใหญ่บ่ทันหมู่แหม มันใหญ่ช้าแฮง ถืกหมู่แซงเบิด หมู่แซงหมู่หงำ จักมันสิได้ส่ำใดล่ะ อาศัยเอาแต่ดอกมัน เพื่อมันมีดอกมัน พอได้เบิ่ง พอได้ชื่นชม แท่คันนี้เกือบ 200 กว่าเมตรพี่น้อง 200 กว่า มีคันแท่คันนี่ล่ะ คันแดนนี่ ที่รู้สึกว่าสิยาวกว่าหมู่ คันนี้บรรจุไม้ก็ได้หลายหลาย ขนมาสองเที่ยวสามเที่ยวยังบ่พออยู่ไม้ก็ได้ ประดู่แดงต้นนี้สีงามๆ แหมพี่น้อง ประดู่แดง สับด้วยไม้แดงแหน่ ไม้ตะเคียนแหน่ ไม้แต้ ไม้เตื้อ สลับกันลงไป ปลูกนำๆ ปลูกนี่เขา ยังสิบ่พอเด้พี่น้องนี่ ปีหน้านี่ คิดได้ถ่ายออกนี่ เอาลงอีกเด้ผมนะ ผมบ่ได้ห่วงเรื่องที่ บ่ได้ซีเรียส จัดการเลย ให้มันไปฮ่มให้เร็ว ให้มันได้ป่าให้เร็ว ผมมักแบบนั้น ใหญ่ซ้าใหญ่น้อยใหญ่หลาย ก็แล้วแต่ แล้วแต่เพิ่น ธรรมชาติให้เพิ่นจัดการเอง ต้นใดมันบ่ท่วงบ่ทันหมู่ ก็ตายลงไป ปลูกสามขึ้นใหม่ ยังซ้ำต้นไม้ต้นที่เราปลูกลงก่อนนะ มันใหญ่นะครับ ก็มีกะเพราโหระพาแหน่ ติดมานำถุงนำหยัง มีหยังยัดใส่ถุงนะครับ เวลาเอามาปลูก พอได้เอามาปลูกใส่กัน สามิกกี้เมาส์พี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใด น้ำท่วมเข้ามาบ่เห็นรูปเลยบัดนี้ อ้าว เอาเข้าเบิ่ง อาศัยรูปยามแลงพี่น้อง ยามแลง ยามน้ำลด เห็นชัดเจนสวยงามตัวนี้ เชิดหน้าชูตา <laughs> เป็นแลนด์มาร์คของสวนบ้านสวนป่านางานเดียวหม่องนี้ ติดฟืนติดไฟไว้ให้ปูให้ปลาครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ช่วงยามค่ำๆ ยามแลงๆ บ่าย 3 บ่าย 4 โมงครับ บรรยากาศบ้านสวนป่านางานเดียวของเฮา สวนนี้พิกัดกะถนนเดชบุญทลิกครับ กิโลเมตรที่ 24 ถนนเดชบุญทลิก ไปหาต่อเขตแล้วครับ ใกล้ๆ จากนี้ไปช่องตะอูนี่ 20 กิโล ไผอยากมาเที่ยวมาเลาะมายามก็พาไปกินข้าวปุงข้าวปลาแถวนั้น ง่ายๆ ครับ ใกล้ๆ ไปมาสะดวกสบาย ทางลาดยางเบิดแถวนี้ กะมื้อนี้กะคือสิบรรยากาศพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ มาอัปเดตสู่พี่น้องได้เบิ่งได้ อัปเดตกัน บรรยากาศความเคลื่อนไหวของโคกหนองนาของเฮา เฮ็ดขึ้นมาเป็นจั่งใด ไปจั่งใด มาจั่งใด กะส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง กะถือโอกาสอำลาพาจากพ่อพี่น้องเลยแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ โอกาสหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ